Bring down the sun.
สวัสดี Summoner ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dianaguide ครับ Diana เป็นแชมเปี้ยนประเภท Mage Fighter Assassin ซึ่งมีความสามารถในการทำ damage จำนวนมากในระยะเวลาสั้นๆนะครับ และยังสามารถช่วย tank damage ได้จำนวนหนึ่งใน teamfight นะครับ นอกจากนี้ Diana ยังเป็นแชมเปี้ยน jungle ที่เก่งมากนะครับ เพราะว่ามีสกิลที่โจมตีแบบเป็นกลุ่มถึง 3 สกิล แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่ไม่มีสกิลที่ใช้สำหรับในการหนีที่จะหวังพึ่งใช้ได้ตลอดเวลานะครับ ในการนี้เราจะมาดูสกิลของ Diana นะครับ การใช้ combo skill แล้วก็การเล่นใน teamfight นะครับ เรามาเริ่มกันที่สกิลของ Diana เลยครับ สกิล passive ของ Diana คือ Moon Silver Blade นะครับ สกิลนี้จะบวกค่า Attack Speed 20%และทุกครั้งที่ Diana โจมตีครบ 3 ครั้งเนี่ย ก็จะได้รับโบนัส Magic Damage แล้วก็โจมตีกวาดศัตรูรอบตัวนะครับ ทำให้สกิลนี้ช่วยให้ Diana jungle ได้ดีมากครับ ความแรงของ Moon Silver Blade จะเพิ่มขึ้นมากน้อยตามค่า AP แล้วก็ Level นะครับ ที่ Level 18 Diana จะได้รับโบนัสจาก Moon Silver Blade เป็นจำนวน 290 และมีโบนัส AP Ratio อยู่ที่ 0.6 ครับ การออกไอเทม Attack Speed จะทำให้เห็นผลของ Moon Silver Blade ได้ดีขึ้นครับ Crescent Strike เป็นสกิลโจมตีหลักของ Diana นะครับ Diana จะวาดดาบเป็นรูปจันทร์ครึ่งเสี้ยวโจมตีศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะเป็น Magic Damage ศัตรูที่โดนสกิลนี้นะครับจะติดสถานะ Moonlight ทำให้ Diana สามารถมองเห็นได้ครับ อย่างในรูปนะครับ Fiddlesticks จะหลบเข้าไปในพุ่มไม้นะครับ แล้วก็โดนสกิล Crescent Strike นะครับทำให้ Diana สามารถมองเห็นได้ การ combo สกิล Crescent Strike กับสกิล Ultimate นะครับ จะทำให้สกิล Ultimate ของ Diana เนี่ยไม่มี cooldown สกิลถัดมาคือ Pale Cascade ครับ Diana จะสร้างเกราะป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็เรียกลูกบอลออกมาหมุนรอบตัว 3 ลูก ลูกบอลพวกนี้จะระเบิดนะครับ ถ้าเกิดไปสัมผัสกับตัวศัตรู ถ้าเกิดลูกบอลทั้ง 3 ลูกระเบิดนะครับ Diana ก็จะสร้างเกราะขึ้นมาป้องกันตัวอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้าลูกบอลไม่ระเบิดครบทั้ง 3 ลูกนะครับ Diana ก็จะไม่สร้างเกราะขึ้นมาเป็นครั้งที่ 2 damage จากลูกบอลทั้ง 3 ลูกก็จะโจมตีศัตรูแบบเป็นกลุ่มนะครับ ก็ทำให้ Diana เป็นตัว jungle ที่ดีมากครับ ในช่วง late game นะครับ ค่าเกราะของสกิล Pale Cascade อาจจะสูงถึง 700 ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีค่า AP ที่มากพอ ต่อมาคือสกิล Moonfall นะครับ Diana จะดึงศัตรูบริเวณใกล้ๆทั้งหมดเข้าหาตัวเอง แล้วก็ศัตรูที่โดนดึงเข้ามานะครับ จะติดสถานะ slow เป็นระยะเวลา 2 วินาที สกิล Moonfall สามารถหยุดสกิล Channel ของแชมเปี้ยนศัตรูได้ครับ อย่างในรูปนะครับ ผมใช้สกิล Moonfall หยุดสกิล Dead Life ของ Fiddlestick สกิล cooldown ของ Moonfall จะค่อนข้างนานนะครับ ผมแนะนำให้เก็บไว้ใช้เวลาที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น ถ้าเกิดศัตรูไม่คิดจะหนีจากเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ครับ เพราะเป็นเพียงสกิลเดียวของ Diana ซึ่งสามารถหยุดสกิล Channel ได้ มาถึงสกิล ultimate นะครับ Lunar Rush Diana จะพุ่งเข้าหาศัตรูแล้วก็ทำ damage คล้ายๆกับสกิล ultimate ของอาคาลีนะครับ ถ้าเกิด Diana ใช้ Lunar Rush กับศัตรูที่ติดสถานะ Moonlight จาก Crescent Strike นะครับ Diana ก็จะสามารถใช้สกิล Lunar Rush ได้อีกครั้งนะครับ โดยที่ไม่มี cooldown พูดง่ายๆก็คือ Diana สามารถพุ่งใส่ศัตรูได้ 2 ครั้งติดครับ หลังจากดูสกิลกันแล้วทีนี้เราจะมาดูเทคนิคการใช้คอมโบพื้นฐานนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะเป็น Crescent Strike นะครับ ตามด้วย Lunar Rush แล้วก็เรียก Pale Cascade โจมตีปกติ แล้วก็ใช้ Moonfall ดูดเข้ามา แล้วก็ทำซ้ำครับ จนกว่าศัตรูจะตายดูอีกทีนะครับ ในช็อตนี้ผมจะไล่ตามวารัสโดยใช้เทคนิคคอมโบพื้นฐานในการ kill ครับ ตอนแรกผมก็จะเปิดด้วยสกิล Crescent Strike ให้โดนก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยสกิล Lunar Rush แล้วก็เรียก Pale Cascade กับ Moonfall แล้วก็โจมตีปกติครับ แต่ในช็อตนี้จะเป็นข้อยกเว้นนะครับ ซิงของทีมฝ่ายตรงข้ามกำลังจะตายนะครับ ผมก็จะเข้าไปเก็บโดยการเปิดคอมโบด้วยสกิล ulti ก่อน เพราะว่าสกิล Crescent Strike เนี่ยความเร็วของสกิลค่อนข้างช้านะครับ ไม่เหมาะกับการไล่เก็บศัตรูที่กำลังวิ่งหนี เพราะจะทำให้เราพลาดได้ ดังนั้นเวลาเล่นไดอาน่าเราก็ต้องเลือกนะครับว่าต้องการ damage ที่มากที่สุดโดยการใช้สกิล Crescent Strike เปิด หรือว่าจะต้องการความชัวร์นะครับ โดยการใช้ ulti เปิด ซึ่งก็อาจจะได้ damage ที่น้อยลงมาหน่อย สกิล Pale Cascade นะครับทำให้ไดอาน่าสามารถช่วย tank ใน teamfight ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในช็อตนี้ผมจะเข้าไปเก็บคาตาลีน่านะครับ แล้วก็สู้กับเชวาน่านะครับ ซึ่งมีเลือด 2,800 แล้วก็มี Magic Defense ที่ค่อนข้างสูง จะเห็นว่าผมสามารถสู้ได้อย่างสูสีเลยทีเดียว ตำแหน่งการ position ใน teamfight ของไดอาน่านะครับ คือควรที่จะอยู่แนวหน้านะครับ สู้ร่วมกับแทงในทีมเรา อย่างในช็อตนี้นะครับ นาซัตของผมก็ใช้ ulti แล้วก็เข้าไปแล้วใน teamfight ผมก็จะรีบตามเข้าไปนะครับ แล้วก็จัดการป่วนแนวหน้านะครับทำให้ทิสนากับเบก้าในทีมผมสามารถทำ damage ได้อย่างสบายๆครับ ไม่มีใครมากวน แล้วผมก็ตามเก็บคอกมานะครับ ซึ่งเป็น carry ของทีมฝ่ายตรงข้าม แล้วไลท์ทีมตรงข้ามนะครับ ก็มารับลีโอนาทีมผมกลับบ้านตามคอกมาไป แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าคนในทีมผมเหลือเยอะกว่า ตอนนี้ก็จะดันป้อมกลางเข้าไปเลย สกิล Pale Cascade ของ Diana นะครับ ช่วยให้ Diana สามารถได้ป้อมเข้าไปฆ่าแชมเปี้ยนฝ่ายศัตรูได้อย่างง่ายดาย อย่างในช็อตนี้นะครับ ผมก็จะใช้ Pale Cascade นะครับ ป้องกันตัวจากการ dive tower ทำให้แทบจะไม่เจ็บตัวเลยครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคพื้นฐานในการเล่น Diana แบบง่ายๆนะครับ สามารถเช็คการใช้สกิล Summoner Spell แล้วก็การออกไอเทม Rune Mastery ได้ที่คำอธิบายใต้คลิปครับ ขอขอบคุณคุณโซเซงบัสหรือ Fiddlesticks นะครับ ที่มาช่วยในการอธิบายสกิล แล้วก็ใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วยังไม่มีเพื่อนก็สามารถ add คุณโซเซงไปเล่นด้วยได้นะครับ ตามภาพที่ปรากฏ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีทุกท่านกดไลค์ทุกคน ถ้าเกิดชอบคลิปผมก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ